กาลครั้งหนึ่งณดินแดนอันไกลแสนไกล มีโรงเรียนใหญ่โรงเรียนหนึ่งเนี่ยว่ากันว่าเป็นโรงเรียนที่มีบุคลากรชั้นเลิศมีเฉพาะกลุ่มบุคคลพิเศษเท่านั้นถึงจะไปเรียนโรงเรียนที่นี่ได้มักจะเป็นพวกที่มีสติปัญญาระดับเดียวกันกับผมและพวกคุณนั่นแหละครับไอ้เหี้ยโทษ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 และเดือนนี้เป็นเดือนที่พิเศษเพราะว่าครูใหญ่ประจำโรงเรียนเนี่ยออกมาป่าวประกาศให้เด็กๆนักเรียนทุกคนได้รับรู้ว่าหลังจากเดือนนี้จะเป็นเดือนที่พิเศษเพราะจะมีการแข่งขันซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะเป็นการแข่งขันประจำปีนั่นก็คือการแข่งขันกีฬาสีประจำโรงเรียนนั่นเองตอนแรกผอ.บอกว่าจะจะเปิดศาสตราจารย์คนใหม่ด้วยเป็นศาสตราจารย์ป้องกันตัวเองจากศาสตร์นอกโลกแต่ว่าเวลาไม่พอหมดเวลาเข้าแถวหน้าเสาธงพอดี และกีฬาสีประจำปีนี้ก็แยกออกเป็นสี่สีตามความเหมาะสมของนักเรียนแต่ละคนอันดับแรกสีแดงตราประจำสีเทวดาตัวน้อยกำลังจะกลับสวรรค์เป็นกลุ่มที่มี power สูงรักพวกพ้องชอบเสียงดังไม่ชอบอะไรซับซ้อนว่างๆก็จะชอบทำอุปกรณ์สีถัดมาสีเขียวตราประจำสีใบสันติสุขสีนี้เป็นกลุ่มที่รักรักทุกสิ่งรักทุกอย่างรักทุกอย่างบนโลกใบนี้ตำนานของสีนี้กล่าวไว้ว่าถ้าใครปลูกต้นสันติสุขไปถึงสวงสวรรค์ได้แล้วก็สามารถเอาหำทองคำห่านทองคำลงมาได้ก็คนนั้นก็จะเป็นผู้ที่มีความสุขไปตลอดชีวิตผมจะเล่าอะไรให้ฟังครั้งหนึ่งผมเคยมีเพื่อนอยู่กลุ่มเนี้ยมันจะขึ้นไปเยี่ยวชั้นสองเว้ยแม่งหายไปเป็นชั่วโมงมันบอกว่ากูไปไต่เขาเอเวอเรสต์มาแล้วบอกว่าอ้าวแล้วสรุปไม่ได้ไปเยี่ยวปะไม่อะเขาเอเวอเรสต์ไม่มีห้องน้ำกูก็เลยเยี่ยวตรงตีนเขาเขาเอเวอเรสต์ไหนของมึงวะบันไดบ้านมึงอะโอ้ยเฮียสีที่สามคือสีรักเจ้า นายคือสีที่สามัคคีกันและภักดีต่อหัวหน้าหรือเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาของตัวเองเป็นกลุ่มที่รักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันและชอบระบบ Hive Mind ตราประจำกลุ่มพระเอกอนิเมะชื่อดังเรื่องหนึ่งสีสุดท้ายสีฟ้ากลุ่มเคลื่อนไหวใต้มหาสมุทรสัญลักษณ์ประจำกลุ่มตรีศูนย์เป็นกลุ่มที่มีการประชาสัมพันธ์ดีลดภาษีได้แถมช่วงโควิดลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดราคากันเพื่อแย่งลูกค้าบางคนต้องผละตัวออกมาจากเอเจนซี่เพื่อรับงานเองเพราะค่าหัวคิวแพงชิบหายเมื่อถึงเวลาการแข่งขันแต่ละสีต้องส่งตัวแทนมาหนึ่งคนเพื่อเป็นตัวแทนของการแข่งขันและโรงเรียนแห่งนี้มีหนูน้อยอยู่คนหนึ่งก็ไม่ได้มีความสามารถมากมายอะไรหรอกคือพวกพี่ๆอ่ะไม่อยากไปแข่งเองเว้ยเพราะว่าดันซื้อตั๋วคอนเสิร์ตหมอลำแม่บัวผันไปแล้วก็เลยให้รุ่นน้องไปแข่งแทนแต่ก่อนไปรุ่นพี่บอกว่าขอเซ็ตหยอสูตรตอบซีพอซูพอซูเพกอิซูซุฮอนด้ารถเก๋งมอเตอร์ไซค์จักรยานมอเตอร์ไซค์จักรยานไวไวโตเกียวยามาฮ่าหมายความว่าเกิดเป็นคนอย่าท้อขนาดหำไม่มีมือมีเท้ามันยังลุกขึ้นสู้ได้ทุกวันเลยด้วยกำลังใจจากรุ่นพี่จะไม่ทำให้รุ่นพี่ผิดหวังแน่นอนหนูน้อยจึงตัดสินใจเข้าลงแข่งกติกาบอกว่าผอ.เนี่ยจะให้เข้าไปเอาไข่วิเศษไข่ของนกวิเศษเนี่ยที่อยู่ในป่าว่าแล้วแต่ละสีก็ส่งตัวแทนมาสีละหนึ่งคนว่ากันว่าไข่นกวิเศษเนี่ยถ้าต่อออกมาแล้วเหยาะซอสหมักพระบิดาเนี่ยโอ้ยแซ่บหลายแต่ผอ.ดันไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วไอ้ไข่นกวิเศษเนี่ยมันอยู่บนต้นงิ้วเว้ยพวกเองจะต้องปีนต้นงิ้วขึ้นไปและเก็บไข่นกวิเศษออกมาหมาสีแมงไพสิไปเฮ็ดได้วะขณะที่ทุกคนยืนเอ๋ออยู่ น้องสีฟ้าคนหนึ่งก็กระโจนไต่ขึ้นต้นงิ้วอย่างเร็วพลันเพราะสำหรับต้นงิ้วของเขาแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากท็อปเปอร์นุ่มๆจากโรงแรมห้าดาวเพราะน้องเบอร์ตองคนนี้ความสามารถรอบตัวนั่นทำให้เธอได้ไข่นกวิเศษมาอย่างง่ายดายแต่นั่นซึ่งทำให้เพื่อนพวกเธอขี้อิจฉาตาร้อนอยู่แล้วเลยทำการฉกชิงฉวยแย่งวิ่งเอาเกิบพัสลอนไปฟาดปากพัวเฮือสิแตกส่วนน้องกูเข้าไปทำแม่จากนั้นนักแข่งขันสีเหลืองจึงฉกชิงไข่วิเศษและวิ่งเร็วพลันออกไปส่วนนักแข่งที่เหลือก็วิ่งตามกันไปปล่อยให้น้องเบอร์ตองดมดินดมหญ้าตรงนี้แหละในหมดบทน้องแล้วเดี๋ยวสั่งคัดตรงนี้แล้วก็ให้น้องกลับบ้านได้เลยแต่ว่าไอ้นักกีฬาสีเหลืองที่วิ่งมาอย่างเร่งรีบอ่ะก็ไม่ได้มองทางอะไรเลยก็แป้มชนเข้ากับพงหญ้าทำให้ไข่ที่ถือมาตกน้ำลงไปเพื่อนๆจึงวิ่งตามมาทันพอดีแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่ตรงหน้านั่นก็คือมีเทพารักษ์โผล่ขึ้นมาจากน้ำชนะ เอ้ยจ้ะมาให้อาหารแม่อีกแล้วเหรอทุยนั่นมันปลาบูทอง เทพารักษ์จึงกล่าวกับคนทั้งสามว่าไปกด sub TikTok ของข้าด้วยนะแต่ก่อนอื่นนี่ใช่ของเจ้าหรือไม่จากนั้นเขาก็ควักของลับออกมาจากกางเกงซึ่งถ้าใช่พี่อูก็จะเลื่อนบันไดของคุณขึ้นไปหนึ่งขั้นเทพารักษ์ก็เลยยื่นของสิ่งนี้มาแล้วทุกคนตอบปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ของตัวเองเทพารักษ์จึงควักกล็อกเถื่อนออกมาอันนี้ไม่มีทะเบียนด้วยตรวจสอบไม่ได้เอาป่ะเอาก็บ้าแล้วเฮียเดี๋ยวติดคุกถ้างั้นเอาไอ้นี่ไป ไอเทมพันปีซึ่งจะมอบพลังอันเป็นนิรันดร์ให้กับเจ้าและผู้ที่ครอบครองมันก็จะได้ครอบครองอียิปต์ไว้ในกำมือ กูจะเอาไปทำเฮียอะไรล่ะครับกูมาแข่งเลยกูมาแข่งกีฬาสีช้ากรบักปอบทื่นมึงทันใดนั้นเองมีชายคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วก็ชี้หน้าเทพารักษ์และบอกว่าเทพารักษ์นั้นเป็นคนที่คดโกงและเอากระเป๋าตังค์ของเขาไปและยังไม่คืนเลยเนี่ยกูเอาหมายศาลไปฟ้องตำรวจแล้วตำรวจจะมาจับมึงแน่และตำรวจก็มาจริงๆครับแต่ว่าก่อนที่จะมาถึงตำรวจเดินไปเจอไอ้แม่ค้าหน้าปากซอยกำลังขายของอยู่ก็เลยถามว่าอันเนี้ยขายอะไรอยู่จ๊ะอยากอุดหนุนแต่นางดันตอบว่า
เงียบไม่ออกโอ้ยอร่อยยังไม่สวยอร่อย
ที่กูไม่รู้เรื่องเอาพูดตรงๆนะไม่ได้ยินเสียงนี้ไมเกรนขึ้นตลอดเลยอะ
การ์ตูนของหนูสนุกไหมคะฝากกดรับกด subscribe ให้หน่อยนะคะ
เสียงกูน่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ฝั่งเทพารักษ์เองก็กลัวตำรวจจับก็เลยส่งมอบไข่วิเศษให้แต่จอมโจรเห็นท่าอย่างนั้นก็เลยฉกไข่วิเศษแล้ววิ่งหนีมาเลยไข่วิเศษด้วยและในที่สุดก็มาถึงผลการตัดสินแพ้ชนะ และผู้ชนะก็คือโจรป่า ยอดเยี่ยมโจรป่าเจ้าเป็นผู้ชนะว่าแต่เจ้าอยู่สีไหนเหรอ อ้าวมึงเป็นใครเนี่ยเออแต่ก็ช่างมันเถอะตอนนี้ผอ.กำลังจะทำการฟักไข่วิเศษแล้วนะทุกคนเตรียมพร้อม Are you ready? Everybody โจดอ๋อปะเดปะเดปะปลาแดดจากนั้นก็มีนกวิเศษโผล่มาจากไข่พามแต่ด้วยความที่ไม่รู้ว่าไปปีนต้นไหนมาก็ไปเจอนกเหมือนกันแต่เป็นนกออกโผล่ออกมาจากไข่แล้วแดกหัวใจผอ.นั่นทำให้นกออกเป็นผอ.คนใหม่ของโรงเรียนแห่งนี้แต่ไม่กี่วันต่อมานกออกก็ได้ตายหาลง เนื่องจากโดนหมาของผอยิงตายเพราะเถียงกันเรื่องกินอาหารเม็ดหรืออาหารกระป๋องแต่หมาของผอชอบกินซอยจุนกออกก็เลยโดนยิงตายแล้วหมาผอก็ได้ขึ้นเป็นผอของโรงเรียนแห่งนี้และเรื่องทั้งหมดก็จบแบบ happy ending ก็นั่นแหละครับชีวิตของคนเราไม่ได้มีอะไรยากมากมายขนาดนั้นครับ ดังคำคมของรุ่นพี่ที่เคยสอนผมไว้ว่าคนเราอย่ายัดเยียดตัวเองเข้าไปในชีวิตคนอื่นเลย แค่ตัวมึงจะยัดตัวเองเข้าไปในเสื้อผ้ามึงก็เหนื่อยแล้วแล้วมีรุ่นพี่อีกคนคนนี้ผมชอบมากให้ความให้คำให้คำสอนใจผมได้ดีมากคำนั้นคือ
โอเคไอ้ขอไว้ขอ อร่อยอ่ะ